แชร์ชะลอก EP 2ว้าว
คำแรกครับไอดอล
ก็เพื่อนเพื่อนอยากเป็นไอดอลมากเพื่อนก็เลยแบบว่าไปแบบจองห้องซ้อมมาเต้นทุกวันเลย
หลอก
พอแบบอยากเป็นไอดอลใช่ไหมก็มีแมวมองเดินผ่านมาเห็นเขาก็หลอกให้ไปเกาหลีเราก็ไป
ไปเกาหลีอีกแล้ว
แต่ว่า
พอโดนหลอกไปเกาหลีเนี่ยแบบว่าเอ้ยเชี่ยคิดว่าโดนหลอกแล้วไม่จ้ะแต่ว่ามีแมวมองอีกเจ้าหนึ่งมาทาบทาม
นั่นก็คือ
ยังไม่ได้คำเลย
อ๋อ
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
เขาบอกว่าแมวมองคนนั้นอ่ะเห็นแบบหน้าน้องเครียดมากเลยเขาก็เลยร้องเพลงคนเกาหลีร้องเพลงนะมันดังมากอย่าไปคงอย่าไปเครียดร้อนไงแต่ลองดูเพียดจากนั้นอ่ะเขาก็เลยทาบทามน้องคนนั้นมา
อืม
ไก่ชน
เขาทาบทามมาแล้วคือเขาเห็นแววไงเด็กคนนี้มันมีแววสูงมากโดยเฉพาะแบบการพัฒนาไปสู่การเป็นตัวตึงในวงการไก่ชน คือแบบมันต้องหาจากคนที่เกาหลีแหละคนที่เกาหลีเขาจะแบบมีพรสวรรค์เรื่องเกี่ยวกับไก่ชนพวกนี้อยู่แล้ว
น้ำตา
แต่ทีเนี้ยเพื่อนหนูอ่ะก็รู้สึกว่าไก่ชนอ่ะก็น่าสนใจนะแต่ว่าแบบก็ยังอยากไปเกาหลีอยู่ก็เลยแบบร้องไห้งอแงแบบน้ำตาไหลท่วมเลย
ข่าว
ก็เลยไปเห็นข่าวกีฬาไก่ชนอ่ะดังทั่วโลกเลย ไอเราก็อยากเป็น <sighs> คนรวยวะ ก็เลยแบบติดต่อเขาบอกว่าหนูอยากชนไก่เป็นค่ะ
อยากชนไก่เป็น
ว่าย
โอ้โหพอแบบติดต่ออยากจะไปชนไก่เป็นเนี่ยบอกเลยว่าไอ้สำนักที่เป็นเกี่ยวกับไก่ชนอ่ะเขาแบบไม่รับเอ้าตอนแรกติดต่อมาให้ไปเป็นไก่ชนแต่พอผมปฏิเสธไปเอ้ารอบนี้แม่งไม่รับ ก็เลยไปไหว้เขาพี่ขอคือว่าแบบครั้งหนึ่ง one more bro
ผมไม่เชื่อ
แล้วแบบเขาไม่เชื่อไงผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคุณตั้งใจจริงๆที่จะมาสำนักไก่ชนอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อแล้วน้องเขาแบบนะพี่นี่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อนะครับนะครับพี่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
กางเกงใน
โอ้ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเนี่ยเขาพูดหลายรอบจัดจนแบบต้องถามว่าแบบพี่นี่ไม่เชื่อผมเรื่องอะไรผมพูดเรื่องจริงทุกอย่างเลยนะเรื่องที่เขาไม่เชื่อคืออะไรรู้ไหม คือเขาไม่เชื่อว่าคนเนี้ยใส่กางเกงในมาเขารับไม่ได้เว้ยมันต้องทางการไม่ใส่กางเกงในมาคือบ็อกเซอร์อย่างเดียวไม่พอเข้าใจไหม
รองเท้าส้นสูง
เพื่อนก็เลยกลับไปใส่กางเกงในที่บ้านแล้วเสร็จแล้วเราก็เห็นรองเท้าส้นสูงสีแดงก็เลยพกมาด้วยจะเอาไปฟาดร้านเจ้าของไก่
อืม
ผี
ทีนี้เจ้าของไก่ก็ตายคาที่เลย แล้ววิญญาณก็ออกมาผ่านไปสักพักจู่ๆผีเจ้าของไก่เฮ้ยเจ้าของร้านเจ้าของไก่ก็ขี่คอตามเราไป
ขี่คอเลยเหรอน้อง